ทำไมถึงใส่กล่อง
ถามว่าเดิมๆขับได้ไหมขับก็วิ่งดี
อ่ะเหยียบไป ไอ้เจ๋ง
สุดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงกลัวส้นตีนปะเนี่ย ทำไมมึงไม่เหยียบเรา
เหยียบแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ยไม่ได้คิดสภาพถ้าเปลี่ยนเกียร์ โอ้โหไอ้
พี่ลองเหยียบสุดอีกทีนึงอ่ะสุดเลย สุดยัง เอาสุดเลยแช่ไปเลย แช่เลย อ่ะพออันนี้คือรถเดิมๆพี่ อ่ะหลังจากใส่กล่องเปิดไปหมดหนึ่งอ่ะพี่ลองเหยียบดูดิ มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
มันใช่รถเราไหมเนี่ย
ตกใจ
ตกใจเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้โหมดหนึ่งครับ
เมื่อกี้ยังพูดไม่จบเมื่อกี้โหมดหนึ่งเอง
ไม่โหมดสองยังใช่ไหมครับ
ยัง
นี่ผมพูดจริงผมไม่ได้นี่นะต่างจาก
มากเลย
ไม่ได้จ้างพี่เขา
เดิม 100%เลย
สวัสดีครับอยู่กับจูเนอร์วันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าปกติไม่เคยสัมภาษณ์ลูกค้าเลยสัมภาษณ์หน่อยพี่ทำไมถึงมาใส่กล่องผมอยากรู้
ผมติดตามพี่พรมานานแล้ว
ไม่ไอติดตามส่วนหนึ่งแต่ทำไมถึงใส่กล่อง
รถมันถามว่าเดิมๆขับได้ไหมขับก็วิ่งดีก็วิ่งดี
อ่ะเหยียบไป ไอ้เจ๋ง
สุดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงกลัวส้นตีนปะเนี่ย ทำไมมึงไม่เหยียบเรา
เหยียบแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ยไม่ได้คิดสภาพถ้าเปลี่ยนเกียร์ โอ้โหไอ้ ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเลยเชื่อ
ที่มาใส่แบบอยากให้มันแบบขับสนุกนิดนึงครับ
อยากให้มันขับสนุกนิดนึงทำไมถึงไม่ remap ทำไมถึงใส่กล่อง
เพราะว่า remap มันไปทางเครื่องเยอะไปหน่อยผมว่ามันจูนอะไรไม่ได้
ในความคิดเราคิดว่ามันหนักไปหน่อย
ใช่มันติดใช่ผมก็เลยเอากรอบพ่วงดีกว่า
อ๋อมัน ก็เลยเลือกไปใส่กล่องพ่วงเพราะของพี่เขาใส่แค่กล่องอย่างเดียวไม่ remap นะบางคนก็ remap อย่างเดียวไม่เอากล่องบางคนก็2อย่างพร้อมกันอย่างคันนู้นก็เป็นกล่องกับ map อย่างนี้เขาเลือกกล่องอย่างเดียว คลิปนี้ที่ถ่ายมีเหตุผลเพราะว่าพี่บอกว่ารถพี่ขับปกติเลยใช่ไหม พี่ก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มี
ก็นั่นแหละเห็นปะคือถ้า บางคนถามว่าแต่งรถทำไมใส่กล่องทำไม อาจจะแบบดูแบบว่ามันไม่สมควรทำไม่อะไรแบบนี้นะแต่พอผมได้ขับรถพี่นะ แม่งขับไม่ได้เลยอ่ะมันอืดแบบโคตรอืดเลยอ่ะทำไมมึงไม่เหยียบเรา
เหยียบแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
แต่พี่ปกติเพราะว่าพี่ใช้ทุกวันพี่จะชินแบบนั้นแต่พอผมขับหลายๆคันอ่ะผมมาขับรถพี่ปุ๊บโอ้โหแม่งสุด
ท้ายมันจะอืด
ไม่ต้องท้ายพี่ต้นออกตัวไปก็ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวพาไปลองขับว่ามัน
ๆได้
ต่างจากเดิมเยอะไหมไอ้แค่กล่องใบเดียวเนี่ย
ได้
นั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวพาไปลองกัน ไป
พี่เดี๋ยวพี่ขับเลย
พี่ขับเองเลยมันไม่ได้แรงขนาดนั้น กลัวเจ๋งขับแล้วเดี๋ยวพี่จะเสียวสิ
ให้พี่เจ๋งขับดีกว่า
ถ้าเจ๋งขับแล้วพี่จะลืมเมียที่บ้านไปเลยผมบอก
โอ้เมียอยู่นี่ด้วย
เอาเมียอยู่นี่ด้วย
อันนี้พร้อมนอนก็ดูทรงแล้วกูรอนานแน่นอนพี่ก็คิดในใจ
อันนี้เพิ่งซื้อมาหรือไงพี่
เพิ่งซื้อมาเป็นมือสองรถบ้านครับ
ซื้อรถเดิมๆมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ซื้อมานานแค่ไหนเลยพี่
เดือนเพิ่งซื้อมาเดือนประมาณ
ซ้ายมาพี่
กุมภาหรือมีนาเนี่ย
อ๋อก็แสดงว่าขับได้ประมาณ 2-3 เดือนเองเลย
ใช่
2-3 เดือนนี้ก็เริ่มแต่งแล้วเหรอ
ออกมาก็แอบพ่อทำพ่อเลย
เอานี่คลิปออกไปพ่อรู้ทำไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับตังผมครับ
พ่ ออาจจะขอสับระเบิดสักทีลูก ขอทั้ง2เกียร์ลูกเอ้ย
นี่ตังผมแบบ
แต่อธิบายให้พ่อฟังก่อนนะถ้าพ่อดูนะครับคืออันเนี้ย เขาไม่ได้เจตนาจะแต่งให้มันแรงขึ้นนะมันขับดีขึ้นแล้วประหยัดน้ำมันแต่ผลพลอยได้คือมันแรง หรือถ้าจะพูดแบบแนวซิ่ง คือจูนให้มันแรงแหละแต่มันเสือกประหยัดน้ำมัน กับขับดีขึ้นแค่นั้นเองคือมันมองได้2มุม คือมันได้หลายๆอย่างในตัวเดียวกัน ขับธรรมดาดูเนี่ยนี่ซัดแล้วนะ คนดูอาจจะงงว่า ขับธรรมดาหรือเปล่านี่พี่เขาซัดแล้วนะเมื่อกี้ซัดแล้วใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้ รถมันแรงนะผมอาจจะบอกพี่แล้วพี่อย่าตรงนี้ห้ามซัดเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะด่าเอาตรงนี้มันบ้านคนไง แต่เนี้ยพี่เขาซัดแล้วแต่มันไม่ไปจริงๆคือเมื่อกี้เหยียบสุดแล้วถูกไหมพี่
ไม่ไป อืดสุดเลยครับ
นั่นแหละ
มิดเท้าเลยครับพี่
พี่ลองเหยียบสุดอีกทีนึงอ่ะสุดเลย สุดยัง
แล้ว
เอาสุดเลยแช่ไปเลยแช่เลย พออันนี้คือรถเดิมๆพี่ หลังจากใส่กล่องเปิดไปหมดหนึ่งพี่ลองเหยียบดูดิ มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
เป็น
มันใช่รถเราไหมเนี่ย
ตกใจ
ตกใจเลยอ่ะ
มันเหมือนแบบมีอะไรมาผลักไปอีกทีหนึ่งอะ
มันเหมือนในตัดอ่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ ต่างจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์
ใส่ไดโตมาเลย ต่างจากเดิมร้อยเลย
100% เลยเหรอโอ้แต่มันเห็นผลจริงนะคัน
ร้อยเลย
ใช่
นี้มันต่างชัดมากเลย
อันนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้นี่นะผมไม่ได้ว่า
มันโกหกกันไม่ได้เขาฟังเสียงท่อเขารู้แล้ว
ไม่ได้พูดอะไรนะอันนี้เรื่องจริง ต่างจากเดิม
ไม่ได้จ้างพี่เขามารีวิวนะ
100% เลย ไม่มี
นี่เขาเสียตังค์ให้เราด้วยไม่ได้จ้างด้วยเสียตังค์ด้วย
เสียตังค์ ไม่มีหน้าหลังไมค์ไม่มีครับอันนี้เรื่องจริง
ไม่มีนี่สดๆเลยถ่ายกันสดๆเลย นี่ดูดิโอ้โหโอ้โหเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเรากลับรถที่พอแล้วเดี๋ยวพี่จะเสียวตรงไปก็ได้ตรงไปก็ได้
ให้พี่เจ๋งขับเลย
แค่นี้ก็เหลือๆแล้วไหม
ให้พี่เจ๋งกดหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเกียร์มันจะแตกพ่อจะด่าเอานะ
นี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับบ้านแล้วถ้าเสียงกลับอ่ะผมบอกเลย
อันนี้ยังไม่ได้ใส่อันนี้คันเร่งไฟฟ้าใช่ไหมพี่
เปิดแล้วเนี่ยเหรอ
เปิดยังเก่งดูดิมองฝั่งดูดิ
เนี่ยนี่น่าอยู่ในเกมไหมใช่ป่ะน้องน่าจะเก็บไว้ในเกม
เฮ้ยอย่าพี่เขาขับรถได้ไม่นานเดี๋ยวปกติขับรถใหญ่ก่อนไหมหรือว่า
ขับรถ ผมเหรอครับขับเป็นมาตั้งนานแล้วครับ
อ๋อแต่คันนี้เพิ่งขับได้ประมาณ3 เดือน
ใช่ครับเพราะว่าปกติจอโต้แต่เกียร์ไปแอบขับคนนู้นบ้างพี่คนนี้บ้างอะไรเงี้ย
2-3 เดือน อ๋อ
แล้วเขาก็คอยบอกว่าเราออกเกี ยร์ไงปล่อยเท้ายังไงยังไง
อ๋อแล้วเราก็ไอ้นี่มามันผู้ชายเรียนรู้ง่ายอยู่แล้ว
รักจำมาครับ รักจำ
เออ ขับดีขึ้นนะเบาขึ้น แต่ไม่ใช่ไปซัดบ่อยๆนะเดี๋ยวคลัตช์ลื่น อันนี้คือเราซัดให้ดูในคลิปเฉยๆเวลาเราใช้เรางานจริงเราไม่ได้มาเหยียบแบบนี้อยู่แล้ว
ใช้งาน ใช่ครับ
เขาจะด่าเอาไม่ใช่หรอก
เสียงคนละเสียงเลยอะพี่
เปลี่ยน แปลกนะเปลี่ยนท่อมาเนี่ยยังดังไม่เท่าใส่กล่องเลย
เออใช่
ใช่ครับ
ใส่กล่องท่อดังกว่าเดิมอีก ใส่กล่องนึกว่าเปลี่ยนท่อใช่ไหม แรงขึ้นด้วยท่อดังขึ้นด้วย
แล้วเมื่อกี้โหมดหนึ่งเหรอครับ
เมื่อกี้ยังพูดไม่จบเมื่อกี้โหมดหนึ่งเอง
ไม่โหมดสองยังใช่ไหมครับ
ยัง <laughs> พี่บอกกูเริ่มเสียวแล้วเนี่ยกูเริ่มเสียวแล้วเนี่ยโหมดหนึ่งยัง100%อ่ะ
ใช่
โหมดสองน่าจะทะลุ300
กลับรถขวามือ
ไอพี่เขาอยู่ไม่ไกลมั้งอยู่แถวๆนี้มั้งพี่ไกลไหม
อยู่ราม68
อ๋อ
โอ้ไม่ไกลมาก
รามอินทรา68
รามคำแหง68
เห็นบอกอยู่รามนึกว่าราม
นึกว่ารามอยู่นะ
นี่ เอาโหมดสองเลยปะล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เดี๋ยว
<laughs>
ยังไม่ชิน
ยังไม่
ยังไม่ชิน
ดูแล้วต้องลดคันเร่งให้พี่เขา
พี่เขาไม่ชิน
น่าจะเบอร์สุด
เอาผมลองโหมดสองเลยอ่ะลองกดไปหน่อย เป็นไง นี่ผมจูนแบบไม่เค้นนะผมบอกก่อนนะอันนี้คือจูนแบบพี่แช่ได้เลยอะถ้าความร้อนไม่ขึ้นน้ำมันเครื่องไม่แห้งไม่พัง
เพราะผมไม่ชอบควันเยอะนี่ไง หลักการผมอะผมดูของพี่ไง ที่จูนแบบไม่มีควันควันฟ้าแบบอาจจะมีหน่อยๆเรากด แต่ผมชอบไง
เดี๋ยวถ้า ดีแล้วพี่เราไม่ คือมีความสุข
ใช่
บน ไม่ได้มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับผมดูคลิปพี่ตั้งแต่ยังไม่มีรถอ่ะเอาง่ายๆตั้งแต่
โอ้ของจริงทั้งนั้นอ่ะ
New X พี่ยังไม่ทำเลยดีกว่า
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยผมไม่มีเวกนะ ยอกมี
เมื่อกี้พี่คิดอยู่กูดูคลิปไหนวะ
ยอก เดี๋ยวจอดข้างหน้าซ้ายมือเดี๋ยวให้เจ๋งขับให้ดูว่าถ้าเกียร์แตกเป็นยังไงเฮ้ยไม่ใช่ สับระเบิดเป็นยังไง
พี่ก็บอกกูไม่จอดแล้ว เดี๋ยวกูขี่กลับร้านเลยดีกว่า
ให้พี่เขาเห็นประสิทธิภาพรถตัวเองเฉยๆว่ามันได้แบบนี้นะแต่ว่า มันก็มีข้อเสียหรือว่าอะไรยังไงแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาสอนสับระเบิดกันนะฮะท่านผู้ชมใครที่ดูคลิปนี้ก็จะสับระเบิดเป็น หลายๆคนเป็นอยู่แล้วแต่เราจะมาบอกเทคนิคง่ายๆ พี่บอกไม่กล้าเปิดฝั่งนู้นเลยกลัวหมอนหล่น ปกติก็สับเกียร์ไม่ยกคันเร่งอยู่แล้วปะ
ผมยกบ้าง
ยกใช่ไหมพี่ถ้าเอาปลอดภัยไม่ได้ไปแข่งนะผมบอกเลยยกดีกว่า
เพราะว่าผมเน้นใช้ไปทำงานด้วยครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็อย่าทำแบบนี้เลยถ้างั้นอ่ะ
ปกติผมก็เหยียบ100
เอาลองเหยียบสุดก่อนให้เขาเห็นก่อนความเปลี่ยนแปลง
สุดแล้ว
เห็นปะ โหมดสอง เห็นปะ
โอ้โหคนละเรื่อง
มันเหมือนอีกแหวนหนึ่ง
คนละเรื่อง
สับระเบิด อันนี้ไม่ได้ map นะพอแล้วถ้า map อะมันจะลั่นกว่านี้ แล้วมันก็จะเปี้ยงกว่านี้แต่ว่า
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อืม
พี่เขาบอกแล้วว่าเขาไว้ใช้งาน
ใช่
แต่ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอกเดี๋ยวอาจจะแอบมาเพิ่มก็ได้
เอา
ไม่แน่หรอก
กลัวจะกลับมาพ่อบอกระเบิดไม่ลั่น
เนี่ย
พ่อบอกขอ
เนี่ยสั่ง แล้วมา
ลั่นๆหน่อย มีเมียเข้าใจนี่ดีนะ
แล้ววันนี้วันเกิดผมด้วยนะ
อืม เฮ้ยโอเค
อ๋อวันเกิดด้วยเอา Happy Birthday พี่เขาหน่อยครับ เอาเจ๋งอวยพรให้พี่เขาหน่อยสิ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะ
มึงอวยพรให้ตัวเองดีกว่า โดนหักตังค์ทุกวันเลยเนี่ย วันเกิดพี่ก็ขอให้เจ๋งตื่นไวๆแล้วกันนะ โอ้ยวัน
เห็นพี่เก่งโดนแซวประจำ
ขอให้
ล่าสุดก็โดนแกล้งกดขี้อะไร ดูอยู่
ตัวจริงตัวจริง
อันนั้นไอพี่คิดว่าไอ้พวกที่ผมลงอ่ะผมมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงผมสร้างเรื่องไหม หมายถึงว่ามันเป็นการเตรียมกันไหม
ผมว่าไม่นะ
ที่ดูที่
คือเวลาผ
ตอนแรกอะในใจอะคิดว่าเตรียม
มมาไปดูช่องอื่นๆอ่ะผมเห็นนะแบบ
เขาเตรียมกัน
เขาผมเห็นผมดูออกว่ามันเตรียมกันอ่ะ
ใช่
ผมมาเคยจะเตรียมกันแล้วนะ พอเตรียมกันปุ๊บ
ทำ
มันไม่ได้
มันจะไม่มีอารมณ์ร่วมแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ส่วนมากมันก็เลยจะเป็นความแบบความไวโดยเฉียบพลันของผมอ่ะ
อืมใช่คิดไว้ว่า
ถ้าพี่วิเคราะห์คลิปไอ้ขี้จริงๆอ่ะนะ พี่ดูนะโอ้โหกล้องแม่งมีหลายมุมมากคืออยู่ดีผมถ่าย
ผมเห็นอยู่ครับ
iPad ด้วยถ่ายโทรศัพท์ด้วย แล้วก็กล้องวงจรปิดอีกแล้วก็กล้องจากน้องอีกแล้วก็มารวมกันเลยเนี่ยคือมันเป็นความเลียวเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนเตรียม
มันเหมือนเตรียมนะแต่ว่าแม่ง
ความจริงมันมาเอง
ทุกคลิปไม่ได้เตรียมมาอย่างไอ้ฝากระโปรงหล่นหัวแตก ไม่มีอันไหนเตรียมเลย
บังเขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เนี่ยมาชนกำแพงอันนี้ก็ของจริง
มันที่ ใช่
เห็นหมดแล้วดูคลิปผม
อืมเลือดจริงๆ
เลือดจริงไม่ใช่เลือดสร้างด้วย ของแท้แน่นอนแหละ
แต่ไอ้คันเร่งไฟฟ้าปิดก่อนไหม
ปิดก่อนก็ได้
ก็ลองให้เขาค่อยๆเปิดใช้ดูถ้า
เพราะว่า มันนี่มันเบอร์หนึ่ง ใช่
เบอร์หนึ่งก็ใช้กับอันนี้โหมดหนึ่งก็ได้
อ่าใช่อย่างนั้นก็ได้
เพราะว่า
ว่าเดี๋ยวโหมดสองมันจะไวไป
สวิตช์เกียร์พี่เขามันไอ้นี่ไง
อ๋อ
ที่น้องบอกว่ามันไอ้นี่ไง
อะไรวะ เออเดี๋ยวให้เหยียบให้
เข้าห้องในแล้วสอนใช้หน่อยก็ได้จะได้จบ คันนี้พี่เขาใส่คู่นะครับก็เป็นคันเร่งไฟฟ้ากับกล่องแต่ว่าคันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องไอ้นี่หน่อยนึง ไอ้สวิตช์เกียร์เนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ย มันจะทำให้คันเร่งมันไวแบบเนี้ย เดี๋ยวถ้าจะแก้ก็มากลางวันเดี๋ยวมาไล่แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่คันเร่งจะรู้สึกไวๆหน่อยแค่นี้ โอเคนะฮะ เออจริงดิ
พอแล้ว ได้
ไอ้
ได้อยู่
เมื่อกี้น้องบอกว่าเมื่อกี้อีกคันหนึ่งที่มา remap อยู่ซอยเดียวกันเหรอ
อ่าเป็น
อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้เป็นหลานผมคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์มา เป็นเพื่อนๆกันเขามารู้จักกัน
อ๋อ นัดกันมาหรือว่าไง
ไม่ได้นัดเลยครับ คือผมพี่ผมจองคิวปุ๊บแล้วก็พี่เขาบอกให้ไปรอตรงนั้นผมก็ไปรอสักพักหนึ่ง น้องผมก็ขับมา
แล้วก็
จ้าเอ๋ก็ตะโกนเรียกกันว่ามาทำอะไร
อ๋อ
โอ้
กะจะดีนะไม่มาหมกกันเอง โอเคนะฮะมันเป็นโลกกลมบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต